สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายน โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับในศึก เอฟ เอ ครับอังกฤษรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับดาบคู่ผลงานตั้งแต่กลับมาแตะกันตอนครับถือว่าไม่ค่อยดีนะครับลงเล่นมาสามเกมในลีกเนี่ยพวกเขาเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมรุกเกมรับมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดดูจากทรงเกมนะครับต้องบอกว่าดาบคู่เนี่ยยังเล่นโอเคอยู่เพียงแต่ว่าเกมรุกเนี่ยจบไม่ลงแล้วก็เกมรับมีข้อผิดพลาดแต่วันนี้ครับปรับโปรดเป็นฟุตบอลถ้วยเนี่ยผมมองครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเล่นแบบมีสมาธิมากขึ้นนะครับแล้วก็แผงหลังเนี่ยคือข่าวดีจะได้จอร์จเอแกนเนี่ยฟิตกลับมาคืนตัวจริงนะครับแล้วก็โกมือหนึ่งอย่างดีเฮเดสันเนี่ยจะกลับมาเฝ้าเสาด้วยตรงนี้ครับทำให้เกมรับเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นนะครับเจอกับทางอาร์เซนอลครับซึ่งฟอร์มเนี่ยถือว่าแย่ไม่ต่างกันครับลงเล่นมาสามเกมเนี่ยพวกเขาชนะหนึ่งแพ้สองครับทรงเกมแต่ละนะครับผมบอกนะครับว่าดูแล้วเนี่ยเล่นแบบยังไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะครับเกมรุกยังมีการเข้าทำที่ขาดความหลากหลายนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยอันนี้คือจุดบอดสำคัญยิ่งเล่นยิ่งรั่วแล้วก็การยืนตำแหน่งของแผงหลังเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับแม้ชื่อชั้นจะดูดีกว่าแล้วก็ฟอร์มเนี่ยอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ผมมองครับว่าปืนใหญ่ชั่วโมงนี้เป็นบอลที่สเปซสปานะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่อาร์เซนอลครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ครับซื้อใจบอลระบบแล้วก็บอลฟิตครับอย่างทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชื่อว่าวันนี้สู้ได้และก็อย่างน้อยครับจะไม่แพ้คารังในเวลาปกตินะครับเชียร์ทางดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ